ท่านใดกำลังหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งไว้ใช้งานนะครับ แบบทนทานใช้ง่าย ดูแลสบายใช้กันได้ยาวๆ คันนี้สภาพสวย หนึ่งในร้อย ไม่เคยชนเลยครับ กับ Toyota Wish นะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ สำหรับคันนี้สวยมากๆนะครับ ไม่เคยชนเลยนะครับ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับ รถได้สวยได้สภาพนะครับ สภาพงาม หนึ่งในร้อย เกรด A Premium จัดไปเลยนะครับ คันนี้ปีสภาพบอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนนะครับ ภายในสวยครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าเป็นเบาะผ้านะครับ คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ ปี สองพันเจ็ด รถได้สภาพนะครับ ใครหารถครอบครัวใช้งานนะครับ ผ่อนยังได้อยู่นะครับ ถึงปีจะลึกนะครับ ก็ผ่อนได้ ห้าพันเก้าร้อย โดยประมาณ ห้าพัน ปลายๆนั่นแหละครับ ผ่อนได้ สี่ ปีนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ถึงจะเก่าแต่ยังได้ผ่อนนะครับ เหมาะสำหรับคนที่หารถแบบผ่อนเน้นรถครอบครัว สภาพนี้ราคานี้น่าสนใจนะครับ สวยด้วยครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ สภาพดูแลมาดีมากๆนะครับ สีสวยเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจเข้าใจอยากได้ใช้งานนะครับ ก็ลองมาชมได้นะครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้สวยรอที่บ้านได้เลยครับ รถก็ไม่เคยชน ไมล์ก็น้อยและก็แท้นะครับ รถสมบูรณ์มากๆนะครับ นี่ครับ เอาไว้ใช้งานในครอบครัวนะครับ เบาะแถวสองแถวสามพับได้นะครับ ขนของได้ปิกนิกได้นะครับ ค้าขายก็ได้นะครับ เป็นโฉมไมเนอร์เชนตัวรองท็อปเครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้นะครับ เครื่องตัวนี้ทนทานใช้ง่าย อะไหล่เยอะครับ อะไหล่เยอะ อะไหล่สบายแน่นอนนะครับ ใช้กับคัมรี่นั่นแหละครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ อยากได้ไว้ใช้งานนะครับ บ้านไกลบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางเราก็จัดส่งให้ท่านได้นะครับเอาเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ หารถใช้งานนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้สวยๆนะครับ โดยรวมครบจบเลยครับ เพราะรถไม่เคยชนก็ไม่รู้จะเชียร์ยังไงแล้วครับ ฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านชอบและพร้อมหรือไม่นะครับ ชอบก็ชมเช็คจะสดจะผ่อนขึ้นอยู่กับ สมาชิกเลยครับ สำหรับการคัดรถเช็ครถเก็บงานผมทำมาให้ครบแล้ว ที่เหลือหน้าที่สมาชิกพิจารณาตัดสินใจชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่า ลองชมได้เช็คได้นะครับรอที่บ้านก็ได้นะครับ สภาพนี้สวยกริบๆแบบนี้มาชมก็โดนครับ เตรียมตัวได้เลยครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สภาพโดยรวมสวยมากๆนะครับ หาข้อมูลได้เลยครับ ตามแฟนเพจของ Wish นะครับ หรือใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ รุ่นนี้ใช้ง่ายทนครับ แล้วก็นั่งสบายนะครับ ครอบครัวแบบนี้ก็ สี่คน ห้าคนเดินทางสะดวกครับ แถวหลังก็เป็นน้องๆหนูๆนั่งก็ได้นะครับความจริงก็นั่งได้เจ็ดคน เจ็ดคนอาจจะแน่นก็สี่คนห้าคนข้างหลังไว้ใส่ของแค่นี้ก็สบายแล้วครับ กับรถครอบครัวนะครับ เน้นใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลไปได้ฝนตกแดดออกไปได้นะครับ เดินทางกันทั้งครอบครัวนะครับ ไมล์แท้นะครับ หนึ่งแส หกหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ กับรถครอบครัว ยังได้ผ่อนนะครับ ตามที่แจ้งนะครับ เพราะว่าปีลึกแล้วบางที่เขาอาจจะให้ซื้อสดไปเลยครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ผ่อนอยู่ครับ ยังได้ผ่อนเครดิตดีก็ออกรถได้ครับ ก็ผ่อนไปเรื่อยๆครับ สี่ ปีก็จบ ใครจะโปะก็โปะ แต่ถ้าเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกก็น่าสนใจนะครับสำหรับใครเครดิตดี เอาไปใช้งานนะครับ บอกเลยว่าสวยครบจบกับ Toyota Wish นะครับ สีสวยเงางามเงาฉ่ำไม่เคยชนประวัติชัดนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ รถโดยรวมสวย ไมล์แท้ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง สมบูรณ์ครบ ใช้งานได้ทันทีครับ ขับใกล้ไกลสบายแน่นอนครับ Toyota Wish สองจุดศูนย์ Auto น้ำมันล้วนไม่เคยชน